ครับ ตอนนี้เราก็ ติดจอ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือ Ford เอ็กซ์ แอล Plus สองพันสิบเก้า นะครับ นี่นะครับ นี่คือจอของเรานะครับ จอชัดสวยมากนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี้เราก็ออกได้นะครับ เป็น จอแบบ อ่า Full เอช ดี นะครับ สวยใสนะครับ ไวครับ ทัชลื่นครับ เล่นเน็ต โหลดแอป โหลดอะไรลงได้ตามปกตินะครับ นี่นะครับ เนาะ ก็ นี่ครับ ผมจะเข้า ดูเน็ตให้ ดู เน็ตดูเลยนะครับ เล่น YouTube เชื่อม Wi-Fi Bluetooth ได้หมดก็เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งของเราเลยนะครับ ตัวนี้สเปคอยู่ที่ แรมสองนะครับ รอมสามสองนะครับ เป็นตัวตัวที่สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าแรมสี่ก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ก็จะมีแอปพลิเคชัน อันนี้ผมก็จะมีวิดีโออยู่ในนี้ ผมก็เปิดวิดีโอ ครับ นี่ครับ ก็จะชัดประมาณนี้ครับ นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็ control พวงมาลัยอย่างนี้นะครับ ก็เสียงก็จะเพิ่มฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ก็เปลี่ยนเพลงนะครับ เป็นตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่น ตรงรุ่นนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยกดตรงนี้ก็เลื่อนเพลงนะ อันนี้เป็นวิดีโอที่โหลดไว้นะ อันนี้เป็นปรับแอร์นะครับ ปรับแอร์ก็จะบอกนะครับ นี่นะครับ ปรับแอร์หรือพัดลมนี่นะครับ ก็จะบอกเหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะเปิดประตูนะครับ เปิดประตูตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกนะครับ ดูนะครับ เราจะเปิดประตูให้ ก็จะบอกว่าประตูด้านนี้เปิดนะครับ นี่นะครับ ก็จะปิดเข้ามาปึ๊บ อ่า ปิดไม่สนิทก็บอกนะครับ ปึ๊บ นี่สนิทแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้อง กล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลัง เราก็ต้อง เหยียบคลัตช์นะครับ นี่นะครับ กล้องถอยปุ๊บ เราเหยียบปุ๊บ นี่นะครับ เหยียบคลัตช์ปุ๊บ ก็ใส่ ใส่ ใส่ถอยหลังเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นกล้องถอยนะครับ นี่ครับ กล้องถอยหลังผมก็อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ของตัวรถนะครับ นี่ครับ นี่เป็นกล้องถอยหลังเนาะ นี่ครับ อีกนิดเดียวก็จะชนแล้วครับ นี่คือกันชนผมประมาณเนี้ย อันเนี้ยขอบเนี้ยประมาณกันชน แต่เนี้ยใกล้ถึงละ เหลือประมาณยี่สิบเซนนะครับ เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูกล้องหลังด้วยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายกล้องหลังให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ กล้องหลัง กล้องหลังก่อนครับ ตรงรุ่นนะครับ ตรงนี้ อืม อันนี้กล้องหลังตรงรุ่นนะครับ ทุกคน เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ บริเวณนี้ เห็นไหมครับ อยู่ตรงมือจับนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลังตรงรุ่นนะครับ ทุกคน จะมีกล้องหลังตรงรุ่นนะครับ โอเค นี้ผมก็ขอจบการรีวิวจอไปเพียงเท่านี้นะครับ แอปทุกอย่างสามารถใช้ได้ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง บลูทูธก็ได้ เชื่อมต่อกล้องหลังรองรับกล้องหลัง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สำหรับการที่จะติดตั้งผมจะให้เบอร์ช่างผู้ชำนาญไว้นะครับ ข้างล่างคลิปนะครับ สามารถไปติดได้ถึงหน้าบ้านท่านเลย หรือว่าไปติดที่ร้านก็ได้นะครับ มีหน้าร้านนะครับ โอเค สำหรับผมก็ขอฝากช่องเท่ห์ เมืองขอน ไว้ด้วยนะครับ ก็กดซับกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ